ชุมชนเนี่ยมาช่วย นะมีคณะกรรมการชุมชนที่เข้มแข็งก็รู้อยู่ว่าชุมชนอื่นเนี่ยเขามีปัญหากันยังไงเขาร่วมงานกันได้จะหาคนหาอะไรยังไม่ได้เลยใช่ไหมแต่นี่เรามีหลายคนที่จะมาแย่งกันทำงานนี่ผมภูมิใจและผมดีใจว่าเฮ้ย
ใช่
ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อบ้านกลุ่มนี้เนี่ย ก็ยังมีลูกบ้านที่ให้ความร่วมมือดีกว่าผู้ใหญ่ที่เดินไปบ้านไหนแล้วเขาเดินหนี
ใช่
ดีกว่าผมไปขอร้องให้ใครมาช่วยแล้วไม่มีใครมานะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อวันนี้นะครับเราก็มาทำฝึกอบรมสามัคคีแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ในการเราเริ่มในครั้งแรกที่ผมปล่อยให้ทำกันเอง หมู่หญิงไม่ต้องมายุ่งหมู่หญิงไม่ต้องไปให้เขาไป
เออ
ผมก็บอกให้เขาไปให้เขาทำกันเปิดเอกสารก็ไม่รู้ทำไงระเบียบก็ไม่เข้าใจนี่คือประสบการณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปก็ค่อยๆผมจะค่อยๆถ่ายทอด คือผมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมอาจจะไปอยู่ตรง
ไหนไปถ่ายรูป
อยู่ในชุมชนอยู่ในอะไรหรืออาจจะไปดูแลครอบครัวโดยที่ไม่มาดูแลตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะดูแลแทนผมเนี่ยก็ต้องทำตรงนี้แทนให้ได้ ไม่อย่างนั้นผู้ใหญ่ไข่เป็นอะไรไปสักคนหนึ่งหรือผู้ใหญ่ไข่ไม่อยู่ในชุมชนของเราจะไม่เข้มแข็ง
ใช่
มันใจนี่ต่อไปเนี่ยไม่ได้ เนาะก็อยากจะฝากไว้ผมบอกเลยว่าทุกชุมชนจับตามองเรามากที่สุดชุมชนเราเข้มเข้มไปถามดูได้ไม่ว่าจะไปงานอะไรงานประเพณีงานบวชงานแต่งงานทอดกฐินหรือว่างานช่วยหรือชุมชนจิตอาสาอะไรก็แล้วแต่ไปถามดูได้เลยว่าหมู่อื่นมีภาพเหมือนเราไหมไม่มีหรอก หาจะหาว่าบอกว่าเราสร้างภาพอะไรก็ถ้าเราไม่ทำแล้วจะมีภาพได้ไง
ใช่
ถูกป่ะถ้าเราไม่ไปตัดต้นไม้ไม่ไปตัดหญ้าไม่ไปมันจะมีภาพได้ไงใครจะบอกสร้างภาพผมไม่สนใจเพราะผมเป็นคนทำงานผมเชื่อว่าคนทำงานต้องได้งาน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาทำงานถ้ามาด้วยใจเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขอะไรไม่เข้าใจกันผมเนี่ยรับไม่นะผมบอกทุกวันเนี่ย เรื่องทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่คน5คน10คน ถูกไหมฮะผมต้องหนักแน่นขนาดไหน วันหนึ่งผมรับโทรศัพท์เท่าไหร่ ใช่ไหมตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะผมไม่ต้องพูดรายละเอียดก็ต้องรู้ว่ามันคืออะไรตรงนู้นตรงใครอย่างนู้นอย่างนี้ยังไงแต่มันมีความหนักแน่น ใช่ไหม ที่เราจะเป็นผู้นำได้เป็นผู้นำชุมชนเป็นคณะกรรมการเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งต้องมองข้ามบางครั้งต้องคุยกันบางครั้งต้องทำความเข้าใจกัน นะฮะถ้าไม่คุยกันไม่ทำความเข้าใจกันเราก็จะไม่มีความสามัคคีอย่างปรัชญาท่านในหลวง ท่านบอกไว้รัชกาลที่9พ่อหลวงเราเห็นไหม ในกลุ่มก็ให้เรารู้รักสามัคคี นะครับ ให้รู้จักพอเพียงให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเรามีอยู่แล้วเป็นทุนเดิมที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเราไม่สามัคคีกันเนี่ยเราจะไม่สามารถแพ็คไข่กว่าเกือบ500,000 ฟองออกไปจากบ้านเราได้
ใช่
เอาไปช่วยเหลือคนเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนผมถามว่าเรื่องเหล่านี้ ผมขนลุกเลยเห็นไหม นี่ขนลุกจริงๆ
มีไข่จากบ้านเราทั้งนั้น
เห็นไหม
ที่ไปแจกไข่จากบ้านเรา
ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มาก
ใช่
ซื้อไข่กันกี่คันรถ10 ล้อครับ เห็นไหม
เนี่ยฝีมือเราทั้งนั้น